ไปเฮ็ดหยังกิน
สวัสดีครับ
มากระทันกับบนนี้หมาก
แดดฮ้อน
แม่น
ไม่ยัง
ที่อันนี้แหม่ร่อน บอกด้วยไอติมมาเลี้ยงเล็กน้อย
ใช่ล่ะ
มานั่งมา
บอกไป
บอกแล้ว
พี่อะไร
พี่อันนี้แหม่รู้ซื้อแล้วสู พี่อวดตัวนี้อีฮาน
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องทางบ้านนะครับที่กำลังเบิ่งไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับฝากกดแชร์กดไลค์หน่อยได้ครับผม
นี่นะ
อ๋อพี่น้อย
พี่น้อยเออ
ขอบคุณพี่น้อยครับพี่น้อย
ขอบคุณพี่น้อยเลี้ยงไอติมด้วย
รัตนา เลี้ยงไอติมเด็กน้อยตอนนี้รถไอติมกำลังมาว่าซั่นว่านะ
ก็ว่าไปเฮียนเอียงกูบ่เนี่ย
ไม่พลาดครับ
เขาสิว่าฮะ
พี่น้องชาว อุดรธานีครับ
ก็ว่าอยู่ไกล
พี่น้องในพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้นะพี่น้องเด้อมื้อนี้หมอลำขวัญใจเป็นแฟนครับมาฮอดมาถึงอยู่
ใกล้ๆเนี่ย มันหัวล้ม
ที่สนาม นะครับบ้านพันดอนกุมภวาปี
รถมอเตอร์ไซค์เราก็มีเดี๋ยวเราขายน้ำข้าวเดียว
จังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้อง
ก็บอกไอติมมาเลี้ยง
ตอนนี้เวที เกือบ 80% แล้วครับเหลือตั้งแต่ใส่ฉากนะครับตอนนี้ฮ้อน คอนวอยเพิ่นมาฮอดแต่เช้า เล่นอยู่ไสอยู่ กุมภาวาครับ หม้องใดจ้ะมันเป็นลานคลองถมไหมครับลานคลองถมวันเสาร์ซั่นลานคลองถมวันเสาร์พี่น้อง
เอาเดี๋ยวแม่
ก่
<laughs> มีที่พ่อดี
อนสิฮอด พันดอนบ่ฮะ บ้านพันดอนน่ะครับผม พี่น้องมาเส้นมิตรภาพก็เลี้ยวคันมาหันหน้าไปทางอุดรก็เลี้ยวขวาลงมาก็
พ่อ มื้อนี้ทดลองงาน มื้อนี้ทดลองงานแม่นบ่
บ่ไกลครับบ่ไกลอยู่ข้างทางเลยครับมาง่ายเด้อครับ มาง่ายๆสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับพี่น้อง
ขึ้นรถแอร์แต่แม่มึงเอ้ยแบบขึ้นรถคนลงสินอนเป็น
แม่ครัวก็กำลังเร่งทำกับข้าวนะครับ มื้อเที่ยง
อีหลี
ไปขึ้นห้องนอน
นอนจังไหนกันนอนบ่หลับ
นี่ครับ ขาดบ่ได้
รายปีก็ได้
ตำบักหุ่ง
รายปีก็ได้วะเนี่ย
ขาดบ่ได้ครับตำบักหุ่งบักหุ่ง
คือปีนี้ก็คิดรายปีเลย มันได้เป็นก้อนเลย
โอ้ต้มปลา ร้อนๆ ต้มใส่แดดคัก
ยังได้เป็น
<laughs> แดดครับแดดแห้งพี่น้องแดดแห้งครับ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ตอนนี้ทีมงาน
ผู้ใดคือกล้า
รถบัสมาฮอดแล้ว2คันนะครับ ทีมแม่ครัว คอนวอย พักเบรกรอกินข้าวครับ
แม่มันก็หอดงาน
ก่อนจะมาคันใด
หอด
ค่ะ
จะมาคันใด
มารถแอร์ค่ะพี่น้อง
บ่ละรถบัส
เลิศ
พี่โจมารถส่วน
ส่วนหยัง
อุ้ยรถ
ตัว
<laughs>
วิบากหามันอยากได้
มื้อนี้บ่มีไลฟ์ครับผมบ่มีไลฟ์สด
แล้วสิไล่ของเพิ่งเองพี่น้อง
บัตรหน้างาน 120 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
แม่มาจังใดเนี่ย
ไม่มีไลฟ์สดนะครับ
โอ้เจ้าก็มาแต่เว้นให้แม่
ครับฮ้อน เดินกว้างขวาง ไปตามบังฮุงได้แล้วพ่อ ตามเลย เข่าหนึ่งมาเรียบร้อยแล้วต้มปลากำลังฟด <laughs> นะครับอันนี้กว้างขวางครับลาดเพื่อนมือนี่ครับพี่น้อง นี่ ครับ เห็นรถจอดอยู่ทั้งพุ่น คิดถึงครับคิดฮอดทุกคนนะครับ FC หมอลำขวัญใจแฟนๆทุกคนนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์เพจได้พี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้ พี่น้องชาวอุดรนะครับถือว่างานแรกแหกหมาน ที่ได้มา เรียนให้พี่น้องชาวอุดรได้เบิ่งนะครับกับหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับในเวที 80% แล้วเหลือแต่ใส่ฉากครับเหลือแต่ใส่ฉาก เบิ่งใส่เบิ่ง สถานที่ครับมื้อนี้กว้างขวางนะครับ นี่ครับผม สถานที่กว้างขวาง นะครับเป็นลานคลองถม120 บาทนะครับบัตรหน้างาน หมอคิดฮอดเด้อ <laughs> ฮอดตี 3ครับ เขตร้อยเอ็ดย่างครับย่างบ่มีครับผมเดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวสิแจ้งไปนะครับผม ครับพี่น้องสวัสดีทั้ง300นะครับ อยากให้หัวหน้าไปอาบน้ำอยู่บ้านเด้ออย่างนะ <laughs> คงอาบอยู่แถวงานครับขอบคุณหลายๆเด้อครับนี่ครับเวที ตอนนี้ คอนวอยมาฮอดแต่เช้านะครับ เดินทางออกจากตี 3 ตี 4ฝนอากาศ มื้อนี้แดดครับไม่มีฝนนะครับปลอดโปร่งดี สวัสดีทุกคนนะครับ ฝากบอกต่อๆด้วยพี่น้องนะครับ ที่อยู่ในโซนของชาวจังหวัดอุดร ในเขตกุมภวาปีนะครับพิกัดบ้าน พันดอนเด้อพี่น้องเด้อ รถแอร์คันนี้แม่ขึ้นไปเย็นจักบาทกันนะฮะ <laughs> เย็นบ่ เออ สวัสดีทุกคนนี่ ตื่นไปนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นอนหลับบ่ฟ้าเย็นดีแท้รถแอร์ผมว่าอยากลงรถเตะ
อัน
มอด
จ้างเติมน้ำมันต่อจาก300พาอ้อมกับ5 โมงค่อยเข้าได้มาบ่ค่ะนี่
<laughs> จ้างเตือนว่าแต่เอาลงรถกันหมดแล้วตินี่โอ้โอ้เย็นสำบายพี่น้องรถแอร์
มาฮอดแตะหึงค่ะนี่
ขอให้ขึ้นเยอะๆข่อยมาฮอดประมาณ
หัวหน้ามาฮอดจากโมง
เที่ยงอ่ะ
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำไป
ครับ กินแล้วครับ
สิ
ขึ้นมาเย็นพี่น้อง รถแอร์ ข้าวกล้องหน้างาน70 บาทป่ะนะแต่ว่า <laughs> ไปตำบักหุ่งเอา
อดเอาดอก กินมื้ออื่นดอก
มันมานครับ ขอบคุณครับ นี่น้องๆก็อยู่แบบนี้ครับอยู่กลางเต็นท์มื้อนี้ ไว้พุ่นราบรื่นครับ ฮะ ฮะแม่เต้นบ่ เอาข่อยเต้นน้ำแน่สนะ <laughs> ผมจบม.6 สิไปเสริมทัพครับมาครับ <laughs> อ่อนพี่น้อง ดูที่คำเขื่อนแก้วเล่นดีมากขอบคุณครับฝากนะเด้อครับฝากการฝากงานนำคณะเจ้าภาพมีการมีงานนะครับเอิ้นใส่เอิ้นหาหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับหมอลำ น้องใหม่ ประมาณตี 3ครับวันนี้แสดงถึงตี 3ครับ เริ่มตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปเด้อพี่น้อง ใส่ล่ะ แซ่บแต่พอบ่มีตอนปลาแดกเนาะ <laughs>
อันแถวนี่รถบัสไปของนั่นน่ะเขาเจ้าเด้
สวัสดีครับอันนี้ก็ครับ
รถไปของสายไฟเพิ่น
อยู่ไสล่ะ
บ่ได้เขาจมอยู่ในบ่พูดรถบัสก็ไปของสายไฟเพิ่น
โอ
เขานำมาบอกไปเฮ็ดเขาเจ้าแหน่ผู้ใด
้ เต้
เอาทีมงานเขาไปเฮ็ดนะ ไปเฮ็ดไปเฮ็ดนะ
อ๋อ รถไผ เฮ้ยอ้วนเต้
ของบ่ของกับตาม
<laughs> อีกแล้วเออเต้ อืม <laughs> อ้าวสั่งว่าแต่ทีมงานไปแก้ไข คือ สุกแล้วพี่น้อง ให้แม่นซิมบ่ ซิมต้มปลาก่อนพี่น้อง มันจืดอยู่ครับ ครับ ต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อ
ทันใจครับ ว่าคลิปนี้เป๊ะมาก
น้ำปลาร้าน่าจะเป็น ประมาณวันพุธครับ ประมาณวันพุธนะครับตอนนี้สั่งอยู่ปลาร้าแมนจักรพันธ์ ต้องขออภัยพี่น้องนะครับทั้ง ลูกค้าปลาร้าตอนนี้กำลังสั่งอยู่นะครับ สู้ๆครับ
หอดมือเลี้ยงผมยังมาผมเล่น
พ่อเหรอครับเดี๋ยวมันก็ส่งอีก
กำลังให้เชฟ ซิมมาแซ่บหรือบ่
มาที่แม่
ใหญ่ ใหญ่ว่าเข้มก็จะกี่เด้อ
ยังสิบอกมาซิมให้แม่อยู่ที่นี่
อ๋อเปลี่ยนยี่ห้อแล้วเกลือน่ะแหม่
ว่าน่าแซ่บก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
เมื่อวานนั่นมันคนละยี่ห้อกันมันเค็ม
อะไร
เปลี่ยนแล้ว
น้ำตาลย้อยจังหน่อยวะ วิกแตกแท้วงแรกที่เข้ากลุ่มพบาได้เหนียวโอ้กับภาวนาครับสาธุนะครับบอกเชิญชวนพี่น้องหลายๆมาเบิ่งกันหลายๆได้อพี่น้องเด้อนะครับบอกพิกัดบ้านพันดอนนะครับบ้านพันดอนอำเภอกุมภาวาจังหวัดอุดรธานีนะครับ
พอยังแม่
อย่าลืมมาตะเวนเด้อพี่น้องเด้อมาตะเวนนะครับแล้วคือ
พอสิบ่ซิมนั่นนั่งกินเจ
สมแมสมาด้วยนะครับ มีบัตรหน้างานบริแม่นครับขายบัตรหน้างานครับบัตรหน้างาน120 บาทครับ สวัสดีครับแม่วัชรีสวัสดีครับ
เอาแม่เพียน
รับคอนวอยผมไหมครับ
เออมือแรงสังกะสีร่นค่ะมือแรง
รับครับ <laughs> สวัสดีพี่เหมยนะครับ
ผู้ใดก็
มันมานะครับครับ
มาโดนแล้ว มีแต่เขายกเลิก
บ่เพิ่นพันอันกล้วยเบิ่งเนี่ย
แล้วก็ไม่มีหมอลำด้วยนะ
ปลาร้าแมนเองครับ ปลาร้าแมนเอง นะครับ
มืออื่นทีมงานเฮาสิเดิน
มีอย.เรียบร้อยนะครับทักผ่านเพจ
จังหวัดสกลนครบ้านเสื่อม
เอาจานใส่ไปสมผักกัน
ใส่หลายแสบหลายครับ
แซ่บแซ่บ
แสดงอยู่ที่ กุมภาวาครับมาง่ายๆอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับพี่น้อง สู้ๆครับขอบคุณครับ สวัสดีพี่กุ้งนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณ มาลัยออนไลน์ด้วยนะครับจาก
หาเหี้ยตายเขา
บ้าครอบครัวหมอลำขวัญใจเป็นแฟนนะครับ
เอามาคุยจะคำเลยนะ
ที่หลาหายไปใส่ เพิ่งลงจากรถเมื่อกี้นี่ <laughs> นางเอกเบลลัคนา ขายหน้ามาบ่จ้า <laughs> นางเอกเบลลัคนามาครับ มาครับ
โอเคบ่
ห่อนพี่น้องเอ้ย ห่อนคักเด้อสวัสดีครับพระอาจารย์สวัสดีครับ
มึงอย่ามาแต่ง
ห่อนครับห่อนแห้งนี่ ห่อนแห้ง
ลงไปเพื่อนนะ
มาเอาด้วยครับต้มปลาแล้วๆ
ซ่อนมีบ่
ต้มปลาแล้วๆด้วยครับ
อ่านต้องกินบ่ ไม่กินก็ได้ดอก
ไอติมฟรีครับไอติมฟรี ขอบคุณพี่น้อยนะครับวันนี้ เลี้ยง ไอติมน้องๆทีมงาน มาเด้อเอาบุญพระเวทอ๋อสาธุครับ อยากไปยังเลย <laughs> น่าสิได้น่าสิจ้างหมอลำเลยเนาะส่งหมอลำไป
แล้วว่าห่มสีน้ำเงินไปหารถไถน้ำ ก็เกิดติดพี่เลย
ไปเบิ่งยังไงครับ
มาเด้อติฟฟี่
มาเด้อมาเด้อเด็กๆไอติมฟรี ไปแท้เจอกันนะครับอยากไปเบิ่ง
อุ้ยมาแล้วเดี๋ยวไหว้ก่อนมูน่ะมาแล้วบ่หยอกไปซื้อ เอา
อะไรนะอยากไปเบิ่งดีไอแมนกทมฝนตกที่นี่
เอาแบบว่า แซ่บๆนี่นะ
ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับพี่น้อง
ป้า
ปลอดฟ้าปลอดฝนมื้อนี้ <laughs> อยากเอาหมอลำแฟนๆมาลงบางแสนโอ้
ปอดฟ้าปอดฝนแต่คนหามปอดเด้อพี่น้องจะมาให้กำลังใจกันหลายๆ
มาเอาไปลงนะครับ แมนครับ อยู่ตรงใดของกุมภาวาครับติดถนนเป็นลานคลองถมครับ ลานคลองถม
เลี้ยวไฟแดงพอเลยค่ะ
เนี่ยเลี้ยวเข้ามา
เอาลูกมากิน
หน้าคือแดงแท้ อ่านฝากบอกแฟนเพลงในหมู่
โอ้ยเขาบอกบ่เป็น
เออบอก ตรวจอะไรบ้างมื้อแลงก็น่าจะคัดกรอง
อุ้ยพอหัวดีเด้อเราบ่ปากขนมปังแล้วอย่างนั้นน่ะ
อุณหภูมิธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็ซุป ATK เป็นหนังกลุ่มครับ กินน้ำเย็น
โอ้ยอย่าเพิ่งไปจับตรงปากนะอีห่า
สีสันตำบักหุ่งพี่น้อง
ไป
คือว่าจะไปกินบ้านแม่
ไปขี้ตัวนี่ไปตังมากินนะแม่
คือว่าจะไปกินบ้านแม่
ไปบ่กัสนะ
นี่ยังไปใส่สิไปใส่
ไปเฮียนพี่น้อง
โอ้ยผู้เจ้าไปเห็นพี่น้องเจ้
รถสิมาครับ
อ๋อ
ออก
อ๋อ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 
ไปบ่
ลีก อาตายตาย
ไปบ่สรุป ยั่วยั่ว บักเรียนเต้น
อืม
สองหน่วยครึ่ง
คุณพ่อเดี๋ยวพ่อ
ใส่ละ มากินข้าวน้ำลูก
ใส่สองหน่วยครึ่งใส่สามก็จะเยอะเกินไปเพราะลูกใหญ่
ไปบ่ครั้งสามโลบ่ไป
เราว่าบ่ไกลโอ้สามโลมอเตอร์ไซค์ก็มีแหม
เบิ่งแล้วก็อยากเบิ่งอีกม่วนคักขอบคุณครับ แต้ม บ่ได้มาครับน้องแต้มน่าจะเป็นมื้อนี้น้องลั่นครับน้องลั่น
บ่มีถ้วยด้วยแม่
อ่ะพี่น้องชาวอุดรนะครับบอกต่อๆกันไปเด้อครับผมวันนี้ หมอลำขวัญใจแฟนๆมาฮอดมาถึงแล้วครับอยู่ที่บ้านพันดอนตลาดคลองถมวันเสาร์ ตลาดคลองถมบ้านพันดอนนะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับมาง่ายๆ อ่ะพ้อกันมื้อแลงครับผมขอบคุณทุกความกำลังใจนะครับฝากบอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อฮอดตี 3ครับมื้อแลงฮอดตี 3ครับ ฮอดตี 3
ป้าป๋า ป้าป๋าหอดคิ้วหนู
ไปพี่พงบานาน่าอยู่ข้างหลังเลย
โอ้ยนมปังสามอันแหม่
ช่างหลายแท้
โอ้ยโอ้ยป้าป๋าลืมฉันแล้ว
ยังครับยัง
ป้าป๋าลืม
หลายคนแท้
โอ้ยให้พี่น้องให้พี่น้องผุนนางขายอยู่
โอเคครับพี่น้องโอเครอ กำลังใจนะครับเย็นนี้เจอกันนะครับพี่น้องมามวนน้ำกันเลยนะครับมาตะเวนเด้อพี่น้องขอบคุณครับ